หญิงแม้นหย่อนภาพเมื่อ 5 ปีที่แล้ว การันตีสถานะแมทภีรนีย์และไฮโซโพก เคลียร์ชัดกระจ่างทุกข้อสงสัยสำหรับประเด็นจับมือของแมทภีรนีย์และไฮโซโพกที่สาวแมทถูกโยงเป็นมือที่ 3 ในขณะที่ทุกฝ่ายออกมาเคลียร์รวมถึงสงกรานต์เตชะณรงค์ออกมายืนยันว่าทั้งคู่นั้นเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วไม่มีอะไรแบบที่ทุกคนคิดและล่าสุดเพื่อนสาวอีกคนของแมทภีรนีย์อย่างหญิงแม้นก็ได้ออกมายืนยันอีกเสียงว่าเป็นเพื่อนกันจริงๆโดยหญิงแมนโพสต์ภาพลงสตอรี่อินสตาแกรมเมื่อปี 2561 เป็นภาพที่แมทภีรนีย์และไฮโซโพกร่วมเฟรมกันถ่ายรูปกับแก๊งเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดของหญิงแมนโดยระบุข้อความเอาไว้ว่าเพื่อนกันจ้านี่รูปจากงานวันเกิดดิฉันปี 2561 นอกจากนี้พบว่าเพื่อนๆหลายคนต่างพากันแชร์ความจริงให้ชาวเน็ตเข้าใจตรงกันกับความสัมพันธ์ของแมทภีรนีย์และไฮโซโพกเป็นเพื่อนกันจริงๆและเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันมานานมากแล้ว